สวัสดีครับ ผมชื่อยักษ์นะครับ ชื่อจริงชื่ออนันต์ดาบพิธีกรครับ ชื่อเล่นจริงๆชื่อ note ครับ
สวัสดีครับผมสุ่มครับสุกิจศรีปรยะครับผม
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน
ก็สำหรับเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้Special Version ที่เราก็ มาดูเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของดนตรีคือถ้าผมเนี่ยผมจะดูพวกเรื่องดนตรี
ครับ
แบบว่าจะช่วยพี่พล เรียบเรียงจะมีเรื่องอย่างหลักๆคือเรื่องเบสหรือว่าเรื่องกีตาร์หรือว่าก็จะมีลายสตริงบางลายรวมถึงแบบเครื่องดนตรีอื่นๆที่น้องๆที่เขา ที่เราดูในคลิปแล้วเขาเล่นไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นฟลุตหรือว่าไวโอลินเลยครับก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการ arrange เพื่อให้เข้ากับเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ ส่วนคุณยักษ์ก็เป็นในเรื่องของพวกร้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เรื่องแบบว่า ช่วยควบคุมทางด้าน พวกฝั่ง choir ครับ แล้วก็ช่วยออกแบบทางด้านการ arrange ดนตรีนิดๆหน่อยๆ ไม่เยอะมากครับ แต่ส่วนใหญ่จะไปหนักทางด้านการร้องมากกว่า
แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม
ผมว่าทุกคนที่มาร่วมในโปรเจกต์นี้คือทุกคนก็มีทั้งไอเดียแล้วก็มีฝีมือที่น่าสนใจแหละเพียงแต่ว่าเราจะต้องมาดูว่าจัดสรรแบ่งยังไงให้ทุกคนได้โชว์ ได้เต็มที่คือไม่หนักไปทางที่คนใดคนหนึ่งหรือว่า คนนี้น้อยไปหรือว่าไงเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะเอาทุกอย่างใส่เข้าไปเนี่ยมันคงไม่พอ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
ก็บรรยากาศวันที่เราอัดเสียงกันเนี่ยก็เอานี้ตรงๆเลยก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะ
คนเยอะ
เพราะว่าคนเยอะคือ เราก็นัดทางพวกน้องๆเข้ามาพร้อมเพรียงกันเลย ซึ่งอาจจะด้วยพื้นที่หรือว่าขนาดของห้องด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะจำกัด ก็เลยต้องวุ่นวายนิดนึงว่าในการจัดว่าเดี๋ยวเราจะเอากลุ่มไหนมาร้องก่อนแยกเป็นชายหญิงหรือว่าปนกันหรือว่าเครื่องดนตรีไหนที่ เราจะเริ่มบันทึกเสียงก่อนจะเป็นกีตาร์ หรือว่าเปียโนหรือว่าฟลุตหรือว่าไวโอลินอันนี้ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายพอสมควร
เราต้องบอกก่อนว่าการที่เราคัดเลือกน้องๆเข้ามานี่คือมาจากการที่เขาได้ทำคลิป cover เพลงไกลแค่ไหนคือใกล้นะซึ่งมันเยอะมาก และแต่ละคนก็ทำออกมาได้ดีมาก ซึ่งเรา จะเอามาทั้งหมดเลยก็คงแบบควบคุมกันไม่ไหวแน่นอน
ใช่
ขนาดนั้นเรายัง รู้สึกว่าเยอะมากจริงๆในการที่เราไปอัดที่ Music in Park Studio ในวันนั้นนะครับ
อ่าครับ
บรรยากาศวันนั้น อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากสำหรับนักดนตรีเพราะว่าเห็นน้องๆเขาคุยกันในเรื่องดนตรีเหมือนนักดนตรีจาก หลากหลายที่จากหลากหลายมหาลัยหลากหลายสถาบัน หรือว่าคนที่ ทำออกมาเป็นนักดนตรีอาชีพแล้วก็ตามเถอะเขาก็มานั่งคุยกันสนทนากันในเรื่องดนตรีด้วย อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ รู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆนะครับในการพูดคุยครั้งนั้น
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
ถ้าเรื่องความยากของเพลงนี้มันน่าจะเป็นในเรื่องของการ เพิ่มเติมหรือว่าจะ arrange ใส่ ลายอื่นเข้าไปยังไงเพื่อให้มันลงตัวที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้ว คือด้วย original ของเพลงนี้มันก็เพราะอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว 100% บางทีเราก็ต้องระวังในเรื่องของการที่เราจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปแม้แต่ว่า ลายพวกที่เป็น choir ที่เราจะเป็นเสียงร้องเป็นหมู่มวลเข้าไปเนี่ยมันก็ถึงแม้ว่ามันจะร้องเมโลดี้เดียวกัน
ใช่
เสียงเดียวกันแต่ว่าพอจำนวนคนที่เยอะขึ้นมันก็ต้องมาดูเฮ้ย มันมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่า กีตาร์ที่เป็นกีตาร์โปร่งแล้วจะต้องอัดเข้าไปเพิ่ม arrange ขึ้นมามันเข้ากับเพลงหรือเปล่า ก็ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ คือทำแบบ ต้องตั้งใจต้องตั้งใจมากพอสมควรครับ
คือถ้าเกิดพูดรวมๆมันคือ ความยากในการที่ทำแบบว่าทำ rearrange ใหม่ครั้งนี้ มันหมายถึงคำว่า ยากในการทำให้มันน้อยแต่มากในศัพท์ดนตรี คือทำยังไงก็แล้วแต่ให้แบบว่าแต่ละคนมาได้ทุกคนทีละนิดทีละนิดแต่ว่าออกมาได้ดีมาก ออกมาได้เข้าใจว่าคนนี้จุดเด่นคืออะไรคนนี้จุดเด่นคืออะไรอันนั้นคือสิ่งที่ยากที่สุดครับ
ครับก็ยังไงก็สำหรับไกลแค่ไหนคือใกล้ที่เป็น Special Version นี้ก็ตอนนี้ก็ออกมาแล้วก็ยังไงก็ฝาก แฟนเพลงไม่ว่าจะเป็นแฟนแกสโนวาหรือใครที่ชอบเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้เนี่ยก็ลองฟังเวอร์ชันนี้ดูเพราะแล้วก็ยังไงก็ตาม แกสโนวาก็จะมีเพลงใหม่ๆที่น่าจะการันตีว่าต้องเพราะแน่ๆครับไม่แพ้ไกลแค่ไหนคือใกล้แล้วก็
ครับ
สำหรับ พวกเรายักษ์กับผมเนี่ยตอนนี้ก็วง SHADE ก็ ซิงเกิลรอที่ก่อนครับก็ตอนนี้ก็ น่าจะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จพอสมควรก็มี น้องๆหลายคนมี cover เอาไป cover เยอะนะใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดบอกว่าจะมีทำเวอร์ชั่นพิเศษนี้เดี๋ยวเราจะบอกนะครับแล้วเราจะเชิญไปอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็พวกเราก็กำลังเริ่มซิงเกิลที่2แล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังเร่งรีบกันอยู่ยังไงก็รอติดตามครับเอาเป็นว่าวงจากดักบาร์เนี่ยเจ๋งๆทั้งนั้นมีอีกเยอะครับยังไงก็รอติดตามครับผม
โอ้โหสองคนนี้นี่เก่งมากเลยนะครับ พี่สุ่มเนี่ยดูเรื่องดนตรีนะครับ
ค่ะ
ส่วนพี่ยักษ์เนี่ยคุมร้องส่วนใหญ่นะถาม
ต้องร้อง
ค่ะ
หน่อยฮะ ทั้งสองคนที่เป็นนักร้องเนี่ยนะฮะคนคุมร้องนี่มีผลขนาดไหนในการอัดเสียงของเราครับ
คือแต่ละเพลงมันก็ต้องแล้วแต่เพลงนะคะว่าจะอยากได้เป็น
ใช่ค่ะ
feel ไหนถ้าเกิดเพลงเศร้าต้องร้องคือเพลงเศร้าก็ยังมีหลาย
อืม
feel เศร้าที่เราจะแบบต้องร้องอย่างเงี้ยค่ะ
มีเลเวลของความเศร้า
ใช่
คนที่เป็นคนคุมร้องจะช่วยบอกเราได้ว่าเลเวลนั้นมันใช่หรือยังหรือว่า
อืม
ลองฟังซิเธอคิดว่ามันเป็นยังไงคือเป็นการปรึกษาร่วมกัน
อืม
ใช
อันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการแบบช่วยดูองค์ประกอบเพราะว่านักร้องเยอะมากก็ทำยังไงให้มันออกมาเป็น
ค่รับ
feel เดียวกันได้
ใช่ให้มันเข้ากันได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
โอ้โหเพราะฉะนั้นคนคุมร้องเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันในการอัดเสียงครั้งหนึ่ง
ประมาณนั้น ค่ะ
มากๆเลยค่ะมันจะเป็นมันเขาจะเป็นคนที่ตีด้วยซ้ำว่าแบบเพลงนี้จะออกมาเป็นยังไง feel ไหนอะไรเงี้ยเป็นคนที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
มีไหมครับบางเพลงที่แบบว่าต้องอัดร้องแบบหลายๆแบบมีไหมครับ
ๆมีค่ะอย่างเช่นสมมุติว่าคำคำเดียวอย่างเงี้ย
อืม
อยากได้ feel ไหนอาจจะแบบเป็น feel ลมๆแบบ <sighs> อย่างนี้หรืออยากได้เป็นแบบ
อืม
feel แบบ
เต็มเต็ม
เซ็กซี่หน่อยก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยคือมันสำคัญมากแค่คำคำเดียวอย่างเงี้ยคนคุมร้องจะเป็นคนตีว่าเพลงเนี้ย
เออ
คำนี้แบบนี้เป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสำคัญ
ครับ ฮะ
ค่ะ
มาก
โอ้โหเพราะฉะนั้นเพลงแต่ละเพลงเนี่ยนะฮะเห็นแบบ
ค่ะ
สมมติไกลแค่ไหนคือใกล้ก็รู้แล้วอยู่แล้วว่าดังอยู่แล้ว
ดังมาก
อืม
เอาหลายๆคนมาร้องมาทำมันนึกว่าง่ายนะฮะไม่ได้ง่ายนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้อง
ก็แต่ละคนก็แต่ละสไตล์การร้อง
ใช่
ใช่ก็ต้องพยายามตบแบบแต่ละคนให้มันอยู่ในกรอบของความเป็นเวอร์ชั่นเนี้ยร่วม
นะคะ
ครับ
กัน แต่ว่าก็ยังมีแบบว่าเขาเรียกอะไร ทุกคนยังมีคือ
ความเป็นตัวของตัวเองอยู่
คำตรงตัวเอง แล้วก็เขาจะมีการจัดวางเห็นไหมคะจะแบบบางคนยืน
ใช่
เออ
ตรงนี้บางคนยืนตรงนี้
อืมอืมอืม
มันก็ต้องผ่านการคิดมาแล้วว่า
ครับ
จะให้ยืนตรงไหนยังไงเพื่อให้เสียงมัน balance ยังไง
อืม
นะคะประมาณนั้น
อืม
ใช่แล้วก็คือคนคงร้องอย่างหนึ่งคือว่าการร้องเพลงเพลงหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ละคนจะตีความเพลงนั้นไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
ครับอืม
อย่างเช่นไกลแค่ไหนคือใกล้นกตีความเหมือนกับว่าสมมติว่าเราชอบใครคนหนึ่งแล้วก็แบบเมื่อไหร่ถึงเขาจะชอบเราก็ตอบอะไรอย่าง
อ่า
อืมอืม
เงี้ยค่ะแต่อีกคนหนึ่งอาจจะตีความเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องแบบให้ทุกคนมีความเข้าใจเหมือนกันก่อนแล้วถึงจะร้องได้อะไรอย่างงี้คนคุมร้องก็จะ
อ
อ่าประ
เป็นคน
ื
มาณนี้
ม
บอกอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
โอ้
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี